ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันสุภามัญญาเลขาค่ะ
ธีรนันท์พรหมโสดาค่ะ
ค่ะ เป็นตัวแทนเกษตรกรจากชุมชนตำบลท่าเสาอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้เรามาที่โรงแรมรามาการ์เด้นนะคะ ก็นำผลิตภัณฑ์ของชุมชนมานำเสนอค่ะ ก็จะมีส้มโอพันธุ์เขาใหญ่ ซึ่งเป็นส้มโอที่อร่อยของตำบลท่าเสาเลยนะคะ ก็จะมีน้ำยำส้มโอ ซึ่งเหมาะแก่การทำส้มโอที่เป็นส้มโอแบบที่มีรสชาติเปรี้ยว หรือบางคนก็เรียกว่าส้มโอขี้เมา ซึ่งมีรสชาติเปรี้ยวก็จะเหมาะแก่การนำไปทำยำส้มโอค่ะ ก็จะทำให้รสชาติดีขึ้นนะคะ ก็ในชุมชนของเราก็จะปลูกผลไม้หลากหลายมากเลยนะคะ ในนี้ก็จะเป็นกล้วยนมสาว หรือบางท่านก็จะเรียกว่ากล้วยหอมน้ำเพชร ซึ่งมีรสชาติหวานหอมเวลาทานก็เหมือนรสชาติเหมือนกล้วยหอมค่ะ โครงการของเราก็จะได้การสนับสนุนจากราชภัฏกาญจนบุรีนะคะทำไปส่งเสริมให้เกษตรกรในชุมชนได้เรียนรู้เรื่องการขายสินค้าออนไลน์ การจัดทำจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรในชุมชน รวมตัวกันนำสินค้ามาขายนะคะ เพื่อที่จะได้ให้มีราคาที่ดีขึ้น โดยที่จะไม่ได้การกดขี่จากพ่อค้าคนกลางอะค่ะ ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า แปด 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 ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ